สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2516 ปัจจุบัน ศาสตราจารย์ ดร.เกื้อ วงศ์บุญสิน เป็นนายกสมาคม งานประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 1/2560 ในวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน 2560 สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญ ร่วมกับโรงเรียนอัสสัมชัญและสมาคมอัสสัมชัญ จัดงานมุทิตาจิตภราดาหลุยส์แชแนลครบรอบ 84 ปี เพื่อหาเงินสนับสนุนมูลนิธิบราเดอร์หลุยส์แชแนล พิธีบรรพชาและอุปสมบทหมู่ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ณ วัดบวรนิเวศวรวิหาร กรุงเทพมหานคร จัดกิจกรรมเดินการกุศล เพื่อหารายได้ประกันสุขภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปี 2560 งานเสวนา ประเทศไทยต้องการนักเรียนแบบไหน ในปี 2575
ที่โตเร็วที่สุดในเวลาที่ผ่านมาและใน 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยและโตถึง 13% หรือ 14% โดยประมาณ คือประชากรหุ่นยนต์นะครับ ไม่ใช่ประชากรมนุษย์
ที่เราบอกว่า Big Data เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้ parametric model นะ parametric model ในทางสถิติหมายความว่า ถ้า x เปลี่ยน y ก็เปลี่ยนนะครับ แต่ว่า AI แล้วก็ Big Data เนี่ยเขาใช้ non parametric model เป็น neuron model ก็คือว่า เขาทุกอย่างเนี่ยเขาสามารถที่จะไปจับ behavior ของคนซื้อ
ที่เราตั้งโรงเรียนตั้งอะไรกันมาเนี่ยมันเป็นการศึกษาที่ฝรั่งคิดขึ้นมาเป็นหลัก แล้วก็เป็นการศึกษาเพื่อจะเตรียมคนเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม นะครับ แต่ว่าอีก 15 ปีข้างหน้าเนี่ยโลกมันจะไม่ใช่ยุคอุตสาหกรรมแล้ว มันจะเป็นโลกพ้นยุคอุตสาหกรรมไปแล้วนะครับไอ้รายได้ประชาชาติเนี่ย นะครับ ในตอนนี้เนี่ย 30% เท่านั้นที่มาจากอุตสาหกรรมนะ 20% มาจาก เศรษฐกิจท่องเที่ยว อีก 8% มาจากเกษตรกรรม นะครับ ผมคิดว่าถ้าแนวโน้มการเติบโตของภาคส่วนต่างๆ เป็นอย่างทุกวันนี้อีก 15 ปีข้างหน้าเนี่ย ภาคเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและสร้างสรรค์เชิงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับจะสำคัญ
การแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคี ครั้งที่ 28 ณ สนามศุภชลาศัย